ณ ริมคลองสายหนึ่ง บัวคำหญิงใจดี อาศัยกับสามีและลูกน้อยในบ้านไม้เล็กๆอย่างมีความสุข บัวคำเป็นหญิงที่ใครๆก็รัก ด้วยจิตใจอ่อนโยนและแบ่งปัน แต่ความอิจฉาริษยาเริ่มแฝงเข้ามาเงียบๆ จากหญิงคนหนึ่งที่หมายตาสามีของบัวคำ เธอใส่ร้ายบัวคำว่ามีชายอื่น ข่าวลือนั้นแพร่ไปเร็วกว่าไฟลามทุ่ง สุดท้ายนางถูกสามีขับไล่จากบ้าน โดยไม่ได้แม้แต่จะกล่าวลา แม้เธอจะยอมรับความเจ็บปวด แต่ใจของแม่ไม่เคยยอมพรากจากลูก บัวคำอาศัยอยู่ในกระท่อมโทรมข้างคลอง ป่วยอ่อนแรง และไร้เงาลูกที่เธอรัก คืนหนึ่ง เธออธิษฐานต่อแม่น้ำ ขอให้ได้เฝ้าดูลูก แม้ต้องแลกด้วยชีวิต เมื่อรุ่งเช้า ไม่มีใครพบเธออีกเลย มีเพียงรอยเท้า และผืนน้ำที่เงียบเกินไป จากวันนั้น มีปลาสีทองตัวหนึ่ง ปรากฏใกล้กระท่อมที่เธอเคยอยู่เสมอ และในวันหนึ่ง เด็กหญิงจำปาได้ยินเสียงอ่อนโยนจากแม่น้ำว่า ลูกแม่ ณ หมู่บ้านริมคลอง จำปาผู้น่าสงสาร อาศัยอยู่กับแม่เลี้ยงใจร้าย หลังจากแม่แท้ๆของเธอจากไปนานแล้ว ทุกๆเช้า จำปาต้องตื่นแต่ไก่โห่ กลับมาก็ยังช้า แกนี่มันขี้เกียจเหมือนแม่แกไม่มีผิด จำปา เด็กหญิงผู้อาภัพ ต้องกล้ำกลืนหยาดน้ำตาไว้ จำปา อย่าเสียใจไปเลยลูกแม่ แม่ยังอยู่ตรงนี้กับเจ้า แม่ไม่มีโอกาสได้กอดเจ้าในชาตินั้น แต่แม่กลับมาในรูปแบบนี้ นับจากวันนั้น จำปาไม่เคยร้องไห้เพราะความเหนื่อยอีกเลย แม้ต้องแอบลับสายตาผู้คน จำปาก็กลับมาที่เดิม แอบไปคุยกับใครกัน กลางค่ำกลางคืนแบบนี้ ถ้ามันเป็นแค่ปลา ก็แค่จับมันต้มซะ วันนี้เจ้าต้องเป็นของข้า ปลาทองนั่น เธอมาสายไป แม่ของเธอกำลังถูกพรากไปต่อหน้าต่อตา อย่าโทษใครเลยลูก จงใช้หัวใจของเจ้าให้อภัย ไม่มีคำร่ำลาใดจะพอ มีเพียงใจเด็กหญิงที่ยังคงเชื่อว่าแม่ยังอยู่ จำปาเติบโตขึ้นมาเป็นหญิงที่เข้มแข็ง อ่อนโยน และเปี่ยมด้วยเมตตา